ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ผู้คบหาสมาคมกับคนรวยที่มีธรรม และครูบาอาจารย์ที่มีปัญญาญาณขั้นสูง ฉันคบหาสมาคมกับคนที่มีปัญญาทางด้านจิตวิญญาณ ฉันคบหาสมาคมกับคนรวยที่มีธรรม ฉันรับฟังแรงบันดาลใจของเหล่าอาจารย์ด้านจิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่หลายคน ฉันศึกษาชีวิตและความคิดของอัจฉริยะและคนรวยที่บรรลุธรรม ฉันรับฟังปัญญาของจิตวิญญาณของฉัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยปัญญาญาณขั้นสูง สมองของฉันเต็มไปด้วยปัญญาญาณขั้นสูง ร่างกายและจิตใจรวมถึงจิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยปัญญาญาณขั้นสูง ฉันเดินทางไปรอบโลกอย่างมีความหมาย และคบหาสมาคมกับมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันคือคนที่เจริญทางโลกและเจริญทางธรรมอย่างก้าวกระโดดและสมดุล